ตอนที่ 28 กลับบ้านและแต่งงาน เมื่อทั้งสองกินข้าวเช้าเสร็จ ลี่ห่าวตูยกจานชามเข้าไปเก็บ โดยสั่งห้ามไม่ให้น้องสาวขยับตัวไปไหน ด้วยกลัวอาการเธอจะกำเริบ จานชามเพียงไม่กี่ใบ ห่าวตูจึงอาสาจัดการเองคนเดียว ทิ้งให้ทั้งสองคนอยู่กันตามลำพัง เรื่องในคืนนั้นผมขอโทษ ยางมิงเฉิงเปิดประเด็น เขาเป็นคนพูดน้อยแต่พูดตรง ช่างมันเถอะค่ะ ฉันลืมมันไปหมดแล้วล่ะ เลอเยียนพูดอย่างไม่ใส่ใจ เธอพยายามจะจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เขาพูดเรื่องนี้ออกมาก็ดีเหมือนกัน ผมบอกคุณพ่อของคุณไปแล้วว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง ที่มาวันนี้ก็เพื่อมารับคุณกลับบ้าน แล้วก็คุยเรื่องแต่งงานของเรา ประโยคหลังสังเกตได้เลยว่า หูเขาจะแดงขึ้นมาหน่อยๆ ฉันเคยบอกคุณไปแล้วว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรฉัน เรื่องที่เกิดขึ้น ฉันเป็นคนเริ่มมันเอง แม้จะกระดากปากที่พูด แต่ในความทรงจำคือเธอเป็นคนขอร้องเขาเองนี่นา เรื่องมันซับซ้อนมากกว่าที่คุณคิดอีกนะครับ คุณช่วยนั่งนิ่งๆ แล้วฟังในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดได้ไหมครับ ยางมิงเฉิงจนใจ เขารับรู้ได้แล้วว่าคนอย่างหลี่เล่อเยียนต้องใช้ไม้อ่อน เธอถึงจะยอมอ่อนให้ ยังมีอะไรที่ต้องฟังอีกหรือคะ เราสองคนทำผิดต่อพี่ฟางเซียนอย่างไม่น่าให้อภัย ฉันคงไม่อาจรับโอกาสนั้นได้หรอกค่ะ คนที่น่าสงสารมากที่สุด ก็หนีไม่พ้นพี่สาวคนละพ่อคนละแม่ของเธอเอง ผมไม่ได้เป็นอะไรกับพี่สาวคุณ ไม่เคยคิดอะไรกับเธอทั้งนั้น ยางมิงเฉิงพูดอย่างเหนื่อยหน่ายใจ เขาไม่เคยไปตบปากรับคำกับหล่อนเลย จะไปเป็นคนรักของหล่อนได้อย่างไรกัน คงผิดที่เขาเองที่ไม่ปฏิเสธหรือทำอะไรให้ชัดเจน โกหก ใครๆก็รู้ว่าคุณกับพี่สาวฉันคบหากัน ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่ป่าวประกาศไปทั่ว แถมยังด่ากราดฉันว่าแย่งคนรักของหล่อนอีกต่างหาก ผมเป็นคนไม่ชอบพูดโกหก และขอยืนยันว่าผมกับพี่สาวของคุณเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรกับเธออีก เขายืนยันด้วยคำพูดของตัวเองอีกครั้ง ทำไมถึงพูดอะไรที่มันเข้าใจง่ายๆ หรืออธิบายมากกว่านี้หน่อยไม่ได้หรืออย่างไรกัน ความทรงจำของเธอก็มีเพียงครึ่งๆกลางๆ ปวดหัวที่จะเดาแล้วนะ แล้วอย่างไรล่ะคะ ถึงคุณบอกว่าไม่ได้คิดอะไร แต่พี่สาวฉันคิดแน่ เธอจริงจังกับคุณมากนะคะ อันนี้คงยืนยันได้จากภาพที่เธอเห็นในหัวว่าหรูฟางเซียงร้องไห้แทบขาดใจ เมื่อเห็นเธอในสภาพแบบนั้นกับผู้ชายที่เธอหมายปอง ผมเป็นลูกผู้ชาย เป็นชายชาติทหาร กล้าทำต้องกล้ารับ คุณเองก็ถือว่าเป็นภรรยาของผม เป็นผู้หญิงของผม เป็นสมบัติของผม ยางมิงเฉิง กล่าววาจาหนักแน่น แฝงไปด้วยความเอาแต่ใจ ฉันไปเป็นของคุณตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ชีวิตของฉันย่อมเป็นของฉันค่ะ เลอเยียนไม่ยอมแพ้เขา ยิ่งผู้ชายคนนี้พูดยิ่งโมโห ผู้หญิงแต่งงานออกไปแล้วก็ต้องเป็นสมบัติของสามี อยู่คู่เคียงบ่าเคียงไหล่จนแก่เฒ่า นี่เขาจะใช้ชีวิตกับเธอจนแก่เฒ่าเพียงเพราะ one night stand เนี่ยหรือ ถ้าฉันบอกว่าไม่ถือล่ะคะ เรื่องคืนนั้นคุณลืมมันไปได้ไหมคะ ฉันก็จะลืมมันไปเหมือนกันค่ะ เลอเยียนกลั้นหายใจพูดคำนี้ออกไป หวังว่าเขาจะไม่จับเธอทุ่มลงพื้น เพราะขัดใจหรอกนะ ไม่ได้ครับ เพราะผมไม่เคยคิดที่จะลืม แล้วคุณก็ห้ามลืมเรื่องของเรา เขาตอบออกมาหน้าตาย สำยังจ้องเธอตาเขม็ง จบประโยคสนทนาเพียงแค่นั้น ไม่มีใครพูดอะไรต่อ ต่างคนต่างใช้ความคิดของตัวเอง ทางด้านของหยางมิงเฉิง คิดว่างานนี้คงไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะดูเธอไม่สนใจ กับสิ่งที่เธอเสียมันให้กับเขาเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันนะ แย่แล้ว อย่าบอกนะว่าหมอนี่มาตามเมียกลับบ้าน แล้วฉันจะทำยังไงดี ทำยังไงดี โอ้ยปวดหัว เครียด รอสักพัก รีฮาวตูก็กลับเข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย พร้อมทั้งเล่าเรื่องต่างๆให้น้องสาวฟัง แรกๆ เธอทำเหมือนไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียด แต่พอเล่าไปสักพัก เธอกลับนิ่งเงียบ พร้อมกับฟังเขาเล่าจนจบ โดยที่ไม่พูดอะไรออกมาสักคำ ฉันเข้าใจมาตลอดว่าพ่อไม่รัก ท่านคงอายที่มีลูกสาวไม่เอาไหนอย่างฉัน ถึงได้ส่งฉันมาค่ายแห่งนี้ เลอเยียน เข้าใจผิดมาตลอด ช่วยไม่ได้นี่นา เพราะถูกวางยา ร่างกายเดิมจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองถูกวางยา จะว่าไปแล้ว ชักอยากจะเห็นหน้าสองแม่ลูกนั่นแล้วละสิ เพื่อชื่อเสียงของน้อง พ่อต้องทำแบบนี้ ทั้งที่พ่อรับปากแล้วว่าจะดูแลเยี่ยนเอ๋อ รอหยางมิงเฉิงปฏิบัติภารกิจเสร็จ แล้วมาคุยเรื่องแต่งงาน ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว เยี่ยนเอ๋อกลับบ้านของเราไปทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ตัวหมิงเฉิงเอง เขาก็พร้อมที่จะรับผิดชอบน้องทุกอย่าง ไม่ต้องกลัว ต่อไปนี้จะไม่มีใครกล้ามารังแกเยี่ยนเอ๋อของพี่ได้อีก หลี่ห่าวตูพูดกับน้องสาวด้วยความรัก น้องสาวของเขาคนนี้ แต่ไหนแต่ไร เธอชอบให้คนเอาใจ ไม่ชอบให้ใครตะคอกเสียงดัง เป็นคนมีเหตุผลมากคนหนึ่ง ฉันขอโทษนะคะ ที่โทษครอบครัวมาตลอดว่าทอดทิ้งฉัน เลอเยียนพูดออกมาจากความรู้สึกผิด หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ราวกับว่าความคับแค้นในใจ มันเบาลงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มิงเฉิงทำเรื่องเปลี่ยนตัวเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เยี่ยนเอ๋อออกเดินทางกลับบ้าน พี่คงไม่มีโอกาสส่งเธอขึ้นเกี้ยวเข้าหอ แต่ขออวยพรให้น้องสาวของพี่ ต่อจากนี้ไปจงมีแต่ความสุข ฝากดูแลน้องสาวของฉันด้วย หาวตูพูดราวกับว่าเธอจะเดินทางวันนี้เดี๋ยวนี้ เธอยังไม่ได้รับปากอะไรกับใครเลยนะ ฉันอยู่ที่นี่สบายดี พี่กลับไปเรียนให้จบ เป็นเสาหลักให้ครอบครัวเราต่อจากพ่อ น้องเล็กเองก็ยังเด็กต้องการที่พึ่ง หลี่เล่อเยียนคิดว่าการที่เธอจากมา มันก็ไม่ได้แย่ไปหมดซะทีเดียวหรอก พี่เป็นผู้ชาย ไม่กลัวความลำบาก เยียนเอ๋อเป็นผู้หญิง อีกอย่างสามีอยู่ที่ไหน ภรรยาต้องตามไปดูแลสามีถึงจะถูก อย่าให้ใครมาว่าตระกูลของเราได้ ถึงแม้ว่าแม่ของพวกเราจะไม่อยู่แล้ว แต่เยี่ยนเอ๋อของพี่เป็นคนมีเหตุผลเสมอ พี่พูดแค่นี้ น้องเข้าใจใช่ไหม นี่มันมัดมือชกกันชัดๆเลยนี่นา ขอเวลาฉันคิดหน่อยนะคะ ทุกอย่างกระทันหันไปหมด ฉันตั้งตัวไม่ทัน เธอคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้ หรือจะแอบหนีไปเลยดีไหมนะ ยังไม่แน่นี่นาว่าเธอท้องหรือเปล่า พรุ่งนี้ผมจะมาเอาคำตอบ เพราะเราต้องเดินทางอีกไกลกว่าจะถึงปักกิ่ง ที่นั่นผมเตรียมการไว้หมดแล้ว พอพวกเราไปถึงก็น่าจะจัดงานแต่งได้เลย แล้วจะให้เธอคิดไปทำไม ถ้าหากว่าเตรียมการไว้หมดแล้ว เมื่อพี่ชายและสามีของเธอจากไป เลอเยียนก็ใช้เวลาคิดกับตัวเองว่าจะเอายังไงดี ถ้าไม่คำนึงถึงความถูกต้อง คือเธอมั่นใจว่าสามารถเลี้ยงลูกของเธอได้ โดยที่เขาจะไม่ลำบากจนเกินไป แต่ในยุคสมัยนี้สังคมไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้น ไหนจากหน้าที่การงานของพ่อเธอ ที่ค่อนข้างจะมีตำแหน่งพอสมควร อีกทั้งใจหนึ่งก็อยากจะไปเห็นหน้าสองแม่ลูกนั้น ดูสักครั้งว่าเป็นยังไง หรือเธอจะแต่งเพื่อแก้แค้นสองแม่ลูกนั่นให้อกแตกตายไปเลยดีนะ นึกขึ้นได้ว่า จนป่านนี้แล้วเธอยังไม่ได้ตรวจครรภ์เลยว่าตกลงท้องจริงๆหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ท้องจะไม่คิดมากเลย เธอปฏิเสธงานแต่งแน่นอน แต่ถ้าหากท้องคงต้องใช้สมองคิดอีกทีว่าจะเอายังไงต่อไป หลังจากที่รอชุดตรวจประมาณ 10 นาที เพื่อความแม่นยำของชุดตรวจ ปรากฏว่าขึ้น2ขีด เกิดมาไม่เคยลุ้นหรือตื่นเต้นเท่านี้มาก่อน ขนาดลุ้นเกรดออกหรือแม้กระทั่งลุ้นสัมภาษณ์งานยังไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลย นี่เธอกำลังจะกลายเป็นแม่คนแล้วหรือ อายุ 17 ย่าง 18 ปีเองนะ กำลังมีอีกหนึ่งชีวิตในท้องอันเป็นราบของเธอ ตอนนี้บอกไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง สมองมันขาวโพลนไปหมด คิดอะไรไม่ออกเลย รู้เพียงว่าคงต้องรีบไปฝากครรภ์เพื่อเช็คความผิดปกติของร่างกายว่ามีหรือเปล่า เพราะเห็นได้ชัดว่าเธอแพ้หนักมาก หนักชนิดที่ว่ากินอะไรไม่ได้เลย นอกจากถั่วเขียว แล้วอย่างนี้ลูกเธอจะโตไหม หลากหลายเรื่องราวที่ก่อให้เกิดเป็นภาวะเครียดสะสม ถามถึงความพร้อมในตอนนี้คือไม่มีเลย นึกตำหนิทั้งสองคน ทำไมไม่รู้จักป้องกัน แต่ก็ลืมไปว่าคนยุคนี้ยังจะไม่มีวิธีมากนัก อีกอย่างใครๆก็มีลูกหัวปีท้ายปี โอ๊ย ความคิดตอนนี้ตีกันมั่วไปหมด ทำไมจิตใจถึงได้อ่อนไหวอ่อนแอถึงเพียงนี้ เธอเชื่อแล้วว่าฮอร์โมนคนท้องนี่รุนแรงจริงๆ เมื่อถึงตอนเย็น มาหวีไท่และเหอหมี่เมียนกลับมาถึงบ้านในสภาพที่แทบจะหลับกลางอากาศ เลอเยียนเตรียมกับข้าวไว้รอทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว วันนี้เธอนำเนื้อในมิติออกมาเยอะมาก เพื่อเลี้ยงฉลองสำหรับข่าวดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะลึกๆแล้วเธอไม่อยากจะมีจริงๆ พร้อมทั้งบอกความจริงกับเพื่อน เรื่องที่เธอถูกเปลี่ยนตัวกับพี่ชาย ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน เธอคิดเสมอว่าทั้งสองคนคือน้องสาวของเธอ พอคิดว่าจะไม่ได้เจอกันอีกก็แอบใจหาย เลอเยียน ทำไมถึงทำจานเนื้อมามากมายถึงเพียงนี้ ใครจะมาอีกหรือ หมี่เมี่ยนตาโตกับอาหารบนโต๊ะ 7-8 อย่างมีเนื้อทุกจาน นี่มันเกิดอะไรขึ้น หล่อนไปเจอหมูป่าหรือยังไงกัน เลี้ยงฉลองน่ะ รอพี่ชายฉันก่อนนะ พวกเขาน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ เลอเยียน ตอบยิ้มยิ้มน้ำตาคลอ ถ้าอย่างนั้นขอไปล้างตัวก่อนละกัน หยี่ไท่ไม่มั่นใจกับกลิ่นตัว เพราะเก็บเกี่ยวผลผลิตจึงต้องตากแดดทั้งวัน เลอเยียนยังคงเหม็นอาหารอยู่ แต่ถ้าไม่ตักเข้าปากก็ยังพอไหว เธอเตรียมอาหารให้ตัวเองเรียบร้อย นั่นก็คือถั่วเขียวต้มน้ำตาล เธออยากจะรู้นักว่า ลูกของเธอติดใจอะไรนักหนา จะไม่รับสารอาหารอื่นๆเข้าไปเลยหรือไงกัน รอสักพัก พี่ชายและหยางหมิงเฉิงก็มาถึง พวกเขานั่งรอสองสาวที่ไปล้างเนื้อล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ไม่นานก็เริ่มมื้อเย็นกัน หยางหมิงเฉิงอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเล่อเยียนถึงไม่กินพร้อมคนอื่น รอนจะชอบบอกว่ากินก่อนแล้วทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ยอม เดินเข้าไปในครัวเพื่อตักข้าว แล้วเอามาวางไว้ตรงหน้าของเธอ ใช้สายตาบังคับให้เธอกินข้าวพร้อมคนอื่น เลอเยียนแอบรอบกลืนน้ำลาย กับข้าวทุกอย่างน่ากินมาก แต่เพียงได้กลิ่น เธอก็รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนออกมาแล้ว จะกินได้ยังไงกัน ฉันกินแล้วล่ะค่ะ พวกคุณกินกันเถอะ เลอเยียนพูดออกไปอย่างใจเย็น กินหน่อยเถอะครับ สักคำสองคำ ก่อนที่จะไม่ได้กินร่วมกับพวกเขาอีก หยางมิงเฉิงเหลือบตามองเธอนิดหน่อย แล้วก็นั่งหลังตรงเคี้ยวอาหารต่อ หมายความว่าไง เธอจะไปไหนหรือ เหอหมี่เมียนที่อดสงสัยกับคำพูดของหยางมิงเฉิงจึงถามออกไป ทานข้าวก่อนเถอะจ้ะ แล้วฉันจะเล่าให้ฟัง ทั้งสองสาวมองหน้ากัน ลึกๆก็อดสงสัยในความสัมพันธ์ของเล่อเยียนกับผู้ชายตรงหน้า แต่ไม่กล้าถาม เพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว จนมาสังเกตอาการของเพื่อนในทุกๆเช้า ถึงแม้พวกเธอจะไม่มีประสบการณ์ แต่ใช่ว่าคนในบ้านจะไม่มี อาการแบบนี้พี่สะใภ้หรือแม้แต่คนข้างๆบ้านเธอจะเป็นกันเมื่อพวกเขาตั้งครรภ์ เมื่อกินมื้อเย็นเสร็จสองสาวรับหน้าที่เก็บล้างเพราะเล่อเยียนทำอาหารแล้วรอไม่นานทั้งสองก็เดินมานั่งข้างๆของเล่อเยียนความจริงแล้วฉันมีเรื่องจะบอกน่ะพวกเธอจำเรื่องที่มีข่าวว่ามีปัญญาชนคนใหม่มาได้ไหม เล่อเยียนใจเต้นรัวมือไม้เย็นไปหมดเธอไม่กล้าบอกความจริงด้วยซ้ำไปเพราะครั้งก่อนทั้งสองช่วยยืนกรานว่าหล่อนนั้นไม่มีทางท้องเด็ดขาด สองสาวพยักหน้าพร้อมๆกันคนนั้นก็คือพี่ชายของฉันเองพี่หลี่ห่าวตูถือโอกาสแนะนำตัวเลยแล้วกันขอโทษด้วยที่เสียมารยาทไม่ได้บอกหรือแนะนำให้รู้จักตั้งแต่แรกพี่ใหญ่คะนี่หมาหวีไทยและนี่ก็เหอหมี่เมียนค่ะหลี่เล่อเยียนเว้นวรรคคำพูดไปรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วแนะนำชายอีกคนส่วนคนนี้คือหยางหมิงเฉิงเขาเป็น ทำไมถึงพูดไม่ออกกันนะ เป็นสามีของหลี่เล่อเยียนที่พวกผมมาในครั้งนี้เพื่อที่จะมาเปลี่ยนตัวเธอและนำเธอกลับบ้านเพื่อที่จะพาเธอไปแต่งงานครับ ถ้าหากหยางหมิงเฉิงรอให้เธอพูดความจริงให้เพื่อนฟังดูท่าแล้ววันนี้เพื่อนเธอคงไม่ได้รู้ความจริงสักทีถ้ารอให้เธอเป็นคนบอก นี่ฉันยังไม่ได้รับปากคุณเลยนะว่าจะกลับไปแต่งงานกับคุณน่ะ เรื่องที่เธอต้องกลับบ้านนะใช่แต่เพราะเธอจะไปสะสางกับสองแม่ลูกนั่นแต่เธอไม่ได้รับปากหรือตกลงอะไรกับเขาเรื่องแต่งงานเลยสักนิดผมเป็นสามีของคุณถูกต้องตามพฤตินัยหรือเพียงแค่เราจะต้องไปจดทะเบียนกันแล้วจัดงานแต่งงานกันเท่านั้น หยางหมิงเฉิงชี้แจงให้เธอเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเพราะดูท่าแล้วหญิงคนนี้จะสติเลอะเลือนจำเรื่องราวอะไรไม่ได้เลย ฉันรู้แล้วคุณไม่ต้องย้ำหลี่เล่อเยียนหน้าแดงกับคำพูดของเขาถึงแม้ว่ามันยากที่จะยอมรับแต่สิ่งที่เขาพูดนั้นก็คือความจริงทุกอย่างพวกเราดีใจกับเธอด้วยนะเล่อเยียนฉันกังวลกับอาการที่เธอเป็นในทุกๆเช้าในที่สุดเรื่องทั้งหมดก็คลี่คลายไม่ต้องกังวลหรือกลัวว่าใครจะมาว่าเธอท้องไม่มีพ่ออีกต่อไปเฮอมีเมียนพูดออกไปด้วยความดีใจในที่สุดเรื่องที่เธอเป็นห่วงนั้นก็มีทางออกถึงแม้เธอจะใจหายที่หล่อนต้องกลับบ้านจะไม่ได้เจอหล่อนอีกแต่เธอรู้อยู่แล้วว่าเล่อเยียนต้องมีชีวิตที่ดีแน่นอนเล่อเยียนตาโตเท่าไข่ห่านตกใจกับคำพูดของเหอหมีเมียนที่พูดออกมาเธอไม่คิดว่าเพื่อนจะพูดอะไรออกมาตรงๆแบบนี้เดิมทีเธอไม่มีความคิดที่อยากจะบอกเรื่องท้องกับทุกคนเธอตั้งใจจะกลับปักกิ่งจริงแต่เพื่อไปจัดการกับสองแม่ลูกนั่นแล้วค่อยหาวิธีแยกตัวออกมาอยู่ตามลำพังไม่เคยคิดที่จะให้ผู้ชายคนนี้มารับผิดชอบเพราะการแต่งงานสำหรับเธอแล้วทั้งสองคนจะต้องรักกันก่อนไม่ใช่แต่งเพราะความผิดพลาด นี่คุณท้องหรือ คุณคิดจะบอกเรื่องนี้กับผมเมื่อไหร่กัน หรือคิดจะปิดบังผมไปตลอดชีวิต แล้วให้ลูกของผมกลายเป็นคนไม่มีพ่ออย่างนั้นหรือ ถ้าผมไม่มา ผมคงไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม ยางมิงเฉิงยอมรับว่าตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน แต่ลึกๆแล้วก็ดีใจที่ตัวเองจะได้เป็นพ่อคน เด็กคนนี้ถึงแม้จะเกิดมาจากความผิดพลาด แต่เขาสัญญาว่าจะเลี้ยงดูลูกของเขาด้วยความรักทั้งหมดที่เขามี แล้วคุณจะให้ฉันบอกคุณยังไงคะ คุณอยู่ที่ไหนฉันยังไม่รู้เลย ถ้าคุณไม่มาหา ฉันจะเอาปัญญาที่ไหนไปตามหาคุณ ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณเต็มใจที่จะเป็นพ่อของลูกฉัน แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณจริงๆ เธอรู้สึกว่าคำพูดของเขาแต่ละคำไม่เข้าหูของเธอเลย ยิ่งฟังเธอยิ่งโมโห ทั้งๆที่ความจริงเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่อย่างน้อยตอนนี้ผมก็มาแล้ว คุณก็น่าจะบอกอะไรกับผมบ้าง ถ้าเกิดผมไม่รู้จากปากของเพื่อนคุณ ผมก็คงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อคนแล้ว เขาแทบจะไม่อยากจะจินตนาการว่า ถ้าเกิดเขาไม่ออกตามหาเธอ แล้วต่อไปเธอกับลูกจะใช้ชีวิตยังไง ฉันไม่รู้ ฉันยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำว่าฉันท้องจริงๆหรือเปล่า มันเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น เล่อเยียนแถไปก่อนทั้งสามคนนั่งตัวแข็งทื่อกับบทสนทนาของสามีภรรยาที่ไม่มีใครยอมใคร ตัวของเหอหมี่เมี่ยนเองก็รู้สึกผิดไม่น้อยกับคำพูดที่เธอพูดออกไป เพราะเธอคิดว่าทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว ไม่อย่างนั้นเล่อเยียนคงไม่กลับปักกิ่งกับเขาด้วย เธอได้แต่ส่งสายตาพร้อมกับแสดงความเสียใจต่อเล่อเยียนในสิ่งที่เธอพูดออกไปแบบไม่คิด ถ้าอย่างนั้นก็ไปตรวจให้มันรู้ชัดกันไปเลยที่โรงพยาบาล จะได้ไม่ต้องคาดเดาอะไรมั่วๆ ยางมิงเชิงลุกขึ้นเตรียมตัวจะไปที่โรงพยาบาล นายช่วยใจเย็นๆก่อนได้ไหม พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกันเถอะ ตอนนี้มันค่ำมืดแล้ว เดินทางไม่สะดวกเท่าไหร่หรอก ลี่ฮาวตูรีบเตือนสติเพื่อนของเขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีใจที่ตัวเองกำลังจะมีหลาน แต่ก็ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องสาวของตัวเองด้วย คืนนี้ผมจะนอนกับคุณที่นี่ พรุ่งนี้เช้าจะได้ตื่นออกเดินทางไปที่โรงพยาบาลแต่เช้า จะได้ไม่เสียเวลา ยางมิงเชิงบอกกับหลี่เล่อเยียน คุณจะมานอนกับฉันได้ยังไง ที่บ้านไม่ได้มีฉันแค่คนเดียว ยังมีเพื่อนฉันอีกตั้ง3คนที่เป็นผู้หญิง หลี่เล่อเยียนตาโตพร้อมกับพูดออกไป นี่เขาสติแตกไปแล้วหรืออย่างไรกันนะ ไม่มีความเกรงใจอะไรกันบ้างเลยหรือ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของเธอเพียงคนเดียวนะ แค่นี้เธอก็เกรงใจเพื่อนจะแย่อยู่แล้ว พวกเราไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ติดที่หลินหุยไม่รู้ว่าเธอจะสะดวกใจหรือเปล่า เฮอหมี่เมียนพูดแก้เขิน พวกเธอเป็นสาวโสดนะ จะมาพูดเรื่องหลับนอนแบบนี้ได้ยังไงกัน ถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปพักกับผม คุณมีทางเลือกอยู่สองทาง เลือกเอาแล้วกัน แล้วเธอจะต้องเลือกทางไหน เธอถึงจะไม่เสียเปรียบกันล่ะ ฉันไม่เลือกอะไรทั้งนั้น คุณไปนอนบ้านพักของคุณ ฉันจะนอนที่นี่ พรุ่งนี้เช้า คุณก็มาหาฉันแต่เช้าก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นคุณก็ไปตรวจของคุณเองคนเดียวเถอะค่ะ หลี่เล่อเยียนพูดจบ หล่อนก็เดินเข้าห้องพร้อมกับล็อกประตูทันที เผด็จการที่สุด คิดว่าเขาจะมาบงการชีวิตของเธออย่างนั้นหรือ ฝันไปเถอะ